พอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่า เราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ angiogenesis แล้วเราก็ ให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน เขาเรียกว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ฮะ
ให้มันทำงานได้เก่งขึ้น ซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร IL-2 มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบาย เราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องแลบ สิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียว
ครับ
เราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ เลยว่าไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุ้นผิวบนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซซามินจริงๆซึ่งกลไกนี้เป็นกลไกสำคัญกลไกระดับยา
ครับ
แปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์
ว่ามันไปทำอะไร
เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท แล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่อธิบายได้
นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์ หรือยังไงครับ มะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์ หรือยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเป็น
อ่ะถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์ฮะ
กินดีกว่าไม่กิน กินดีกว่าไม่กิน ผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนเขาเป็นขั้นตอนไหน อันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหม แต่ตอบคำถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่
คือเจ้างาเนี่ยหรือเซซามิเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซซามิ
เซซามิน
ไอตัวนี้แหละฮะที่อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วย
ถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทำจากผงงาอย่างเดียวไม่ใช่มีเซซามินอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีกที่ช่วยในลักษณะของ anti inflammation anti oxidative stress
อืม อืม
อะไรล่ะ อีกหลายอย่างเช่นสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินจากรำข้าวแบบนี้นะครับก็เป็นสารที่ช่วยในการ
ฮะ ครับ
กระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทำวิจัยตอนนี้คือเซซามินตัวเดียว เพราะเราทำวิจัยเรื่องเซซามินเรามีคำอธิบายเรื่องเซซามิน